อันนี้คือมอเตอร์ไซค์รุ่นแรกของ Yamaha นะครับ Yamaha YA1 รถมอเตอร์ไซค์100 ปีข้างหน้าจะหน้าตาเป็นไง โคตรหล่อ สูบวีนะครับจะเงียบๆหน่อยโซนนี้มัน ใช้คำว่า คูราสิคุมากๆยามาฮ่าทำเครื่องยนต์ F1 เยอะมากๆนะครับ ผมว่าเป็นเครื่องยนต์ที่เสียงเพราะตลอดกาล V10 เสียงหวานๆคันนี้ก็ใช้เครื่องยนต์ของ Yamaha ที่พัฒนาร่วมกับ Lexus นะครับ นี่ R9 นะครับ รอเหมือนกันว่าเมืองไทยจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ รถแข่ง MotoGP โอ้โห ดูเครื่องยนต์เนี่ยอนาคตจะเป็น V4 ละ
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
วันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่ยามาฮ่าประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่บริเวณนี้จะเป็นส่วนที่ใช้คำว่าเหมือน museum แล้วกันแต่ยามาฮ่าใช้ชื่อคำว่า Communication Plaza นะครับ ที่รวมหลาย ๆ อย่างนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ให้นึกถึงในวันวานเก่า ๆ ที่ยามาฮ่าเคยทำอะไรมาบ้าง หลายคนอาจจะได้ยินว่ายามาฮ่านี่คือทำแบรนด์มอเตอร์ไซค์นะ ก็นั่นแหละแบรนด์มอเตอร์ไซค์แต่เดิมทีแล้ว เราหลายคนเราคงจะทราบยามาฮ่าเองมีทั้งเครื่องดนตรี มีมอเตอร์ไซค์มีเรือนะครับ และมีอีกหลาย ๆ อย่าง รวมถึงจริง ๆ ผมว่ายามาฮ่าเก่งในเรื่องตัวเทคโนโลยีเครื่องยนต์นะครับ สงสัยว่า เอ๊ะ Lexus อันนี้มาจอดทำไมตรงนี้นะครับ รู้ไหมครับว่า Lexus V10 ที่เคยคันนี้ใช้คำว่าผมว่าเป็นเครื่องยนต์ที่เสียงเพราะตลอดกาล V10 เสียงหวานๆคันนี้ก็ใช้เครื่องยนต์ของ Yamaha ที่พัฒนาร่วมกับ Lexus นะครับ บอกเลยว่าเท่มาก รวมถึง Toyota ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ภายในก็ เป็น Yamaha เช่นกัน เอาจริงคือถ้าเราดูประวัติศาสตร์ของ Yamaha จริงๆเนี่ย นอกจากมอเตอร์ไซค์แล้ว เขามีทำเรื่องตัวเครื่องจักรกลเครื่องอะไรเครื่องยนต์เลยเต็มไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเครื่องเรือเครื่องรถแข่ง ถ้าเราดูประวัติจริงๆ คือ ในรถแข่งในอดีตเนี่ยสมัย F1 ในอดีตนะครับ F2 F3 หลายทีมก็ใช้เครื่องของ Yamaha เช่นกัน อยู่ในเบื้องหลังต่างๆนะครับ ซึ่งเรามาดูกันแบบเร็วๆ ตรงนี้เรามีเวลากันไม่มากนะครับ ผมชอบมากเลย โอ้โห โคตรหล่อนะครับ XSR 900 พอใส่แฮนด์ cafe racer อย่างนี้แล้วหล่อมาก หล่อมากนะครับ ซึ่ง ดูอันนี้ผมชอบมากเลย XSR 900 GP นะครับ บ้านเราไม่ขายนะครับ โคตรหล่อผมเห็นตั้งแต่ไปยืนดูตอนนั้นมีโอกาสได้ไปที่อังกฤษนะครับ ไปดู งานแข่ง World Superbike นะครับ ไปกับ Yamaha นี่แหละ เห็นจอดอยู่ก็โอ้โหหล่อมาก อันนี้ก็ XSR 125 นะครับ อันนี้ก็ XSR 700 นะครับผมว่าเราไปดูในโซนอื่นๆ ตรงนี้มีอยู่ 2 ชั้นนะครับ อาจจะเร็วๆนี้อย่างที่บอกว่าเรามีเวลาไม่นานนะครับ รถแข่ง MotoGP ผมว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็คือ นะรถแข่งนะครับ รวมถึงนี่ก็รถแข่ง MotoGP นะครับ โอ้โหมี mock-up ที่แบบ พอตาลาโล่มาเลยนะ <laughs> อ่ะเรามาดูกันต่อ อันนี้จะเป็นส่วนของนี่ R9 นะครับ รอเหมือนกันว่าเมืองไทยจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ Yamaha R9 ตัวนี้ก็เป็นโมเดลปี 2025 นะครับ ผมเร็วๆนะ เร็วๆเลยนะ อันนี้ก็ XSR 900 GP นะครับ โมเดล 2024 อันนี้ Yamaha R1M นะครับ ในปี 2020 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มแสงนิดนึงตึ๊บๆเพิ่มผิดไปลดซะงั้น อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ตึ้งโอเค แล้วก็ Yamaha YZF R1 นะครับ Yamaha R7 เร็วๆนะครับ แล้วก็ Yamaha R25 บ้านเราจะเป็น R3 นะ โมเดลที่นี่อาจจะมีทั้ง 25 แล้วแต่บางประเทศนะครับ แล้วแต่ประเทศจะอยู่ที่กฎหมายเลยว่าเขารองรับใน CC เท่าไหร่อะไรยังไงก็ว่านไป อันนี้ก็จะเป็น Tenere 700 โมเดลใหม่ก็เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนี่เอง อันนี้เป็นโมเดลเก่าในปี 2024 นะครับ และในส่วนของตัวจักรยานไฟฟ้า รู้หรือไม่ว่ายามาฮ่าทำจักรยานไฟฟ้ามาหลายสิบปีเลยนะ หลายสิบปีตั้งแต่ในอดีตนะครับ คือยามาฮ่าแบบเขาทำนวัตกรรมต่างๆ ที่เยอะมาก แม้กระทั่งวีลแชร์ไฟฟ้าหรือว่าวีลแชร์อารมณ์ประมาณนี้นะครับปึ๊บนี่เห็นนะ รวมถึงโดรนนะครับ <laughs> อันนี้ก็ของยามาฮ่านะครับอย่างที่บอกว่านี่ของยามาฮ่าหมดนะครับ แล้วก็เครื่องนี่โอ้โหเครื่องยนต์นะครับ นี่ไง เห็นไหมเขาพัฒนามาร่วมกันนะครับ ตัว Lexus LFA โอ้โห ดูเลย V10 คันเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมนี่คอยนะ V10 ผมไม่เคยเห็นเครื่องมันอยู่ข้างนอกเนี่ยนะ ถ้าเราไปเปิดฝากระโปรงดูเราก็จะเห็นแหละว่าเนี่ยเป็นเครื่องของยามาฮ่านะครับ นอกจากเครื่องยนต์นี่เครื่องเนี่ยพวกเครื่องสูบน้ำเครื่องเอาว่าเครื่องรถโกคาร์ทมีหมดนะครับ รวมถึงเครื่องเรือเขายังเก่งเรื่องการทำเรือเลยนะเขาเริ่มจากการทำแบบไม่ใช่แค่เจ็ตสกีเรือคือเรือเลยนะเรือคือเรือจริงๆอยากบอกว่าดูเนี่ยพี่จอนยืนอยู่นะครับ เครื่องเรือสูงกว่าพี่จอนนี่นะครับ <laughs> อันนี้แค่ชั้นหนึ่งนะเดี๋ยวพาไปดูชั้นสองต่อเดี๋ยวขอดูมุมชั้นหนึ่งให้หมดก่อน แล้วก็แม้กระทั่งเขาเรียกว่า robot ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้ก็ยามาฮ่าเช่นกันนะครับยามาฮ่านะครับดูเยอะมากเยอะมากนะครับ จริงๆเนี่ยเขามีรวมถึงพวกเครื่องยนต์ผลิตชิป IC นะครับ ชิปมือถือที่เราถือกันอยู่เนี่ย บางทีก็อาจจะผ่านมือเครื่องจักรของยามาฮ่ามาเช่นกันนะครับ ใช่ก็ว่าเขามีหลากหลายมากๆ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอย่าง YAMT นะครับ โอ้โห โคตรมัน มีตั้งแต่ใน 09 07 ก็ยามาฮ่าก็ทำมานี่ โอ้โห เฮ้ย เพิ่งเคยเห็นว่าเครื่องมันอยู่นอกรถมันไซส์แค่นี้เองนะ นี่เครื่อง M1 นะครับ นี่เครื่อง M1 นะครับ ในปี 08 เฮ้ยเล็กมากอ่ะเพิ่งเคยเห็นนะปกติเห็นอยู่ในรถก็ว่ารถมันก็คันไม่ได้ใหญ่นะแต่พอมาเห็นอยู่ข้างนอกนี่คือรถมันเล็กมากนี่เป็นคลัตช์แห้งด้วยนะครับคลัตช์แห้งนะคลัตช์ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ CP2 เครื่องยนต์ CP2 นะครับ เนี่ยนะ จะเป็นลูกสูบแบบฉลับกัน ทำให้เสียงมันแบบ ทั้งอรรถรสหลายๆอย่างจะได้ความเมามันมากๆข้อเหวี่ยงอะไรอยู่บริเวณนี้นะครับ อันนี้จะเป็น อะไรเอ่ยอ๋อ เป็นในส่วนของตัว เครื่องเขาเรียกว่าเหมือนตัวมอเตอร์ สำหรับตัวจักรยานนะครับ ยามาฮ่าก็ทำนะครับ เนี่ยสังเกตนี่เห็นไหมนี่ถ้าเรามาดูนี่บนชาร์ตเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีใน automobile wheelchair อะไรมีหมดนะครับ ทุกอย่าง ATV มีหมดนะครับยามาฮ่าทำ อันนี้ไฟฟ้านะครับไฟฟ้า
นิดเดียวเองนะครับ ลูกสูบก็เล็กนิดเดียวเองครับ
มาดู นี่ก็เป็นลูกสูบต่างๆนะครับ ปึ๊บนี่ลูกสูบต่างๆนะครับ
ขาวนะครับ
มาดูในส่วนนี้ นี่คือเทคโนโลยีอีกหนึ่งที่ยามาฮ่าไม่ได้เก่งแค่เรื่องทำเครื่องยนต์อย่างเดียวในอดีตเขาคือเขาเป็นน่าจะใช้คำว่าเป็นเจ้าแรกๆเลยที่ หล่อเฟรมออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเราจะเห็นอยู่ใน R1 ปี 99 ใช่ไหมที่แบบเป็นเฟรมยามาฮ่าเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับแล้วปัจจุบันนี่คือเทคโนโลยีมันก็ไปไกลมาเรื่อยๆรวมถึง swing arm รวมถึงอะไรหลายๆอย่างนะครับอันนี้จะเป็นเฟรมของ MT-09 และอย่าบอกว่าจะมีเทคโนโลยีหนึ่งที่ยามาฮ่าเริ่มทำเป็นคนแรกคือใส่เครื่องยนต์ 5 วาล์วนะครับ3เขาเรียกว่า 3 วาล์ว ID แล้วก็ 2 วาล์วไอเสียอยู่ในมอเตอร์ไซค์นะครับอยู่ในเฟเซอร์รุ่นแรกแล้วก็จับมาใส่ใน R1 มันเลยกลายเป็น R1 20 วาล์วในอดีตอันนี้ตัวใหม่เหลือ 4 วาล์วแล้วแต่ในตัวปี 9899 จะเป็น 20 วาล์วนะครับ แล้วก็นี่โมโตรอย อันนี้จะเป็นรถในอนาคตนะครับที่ว่าถ้าเกิดใครดู ใน Netflix จะมีการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่รถมอเตอร์ไซค์100 ปีข้างหน้าจะหน้าตาเป็นไงยามาฮ่าให้นิยามว่าอีก100 ปีข้างหน้าจักรยานยนต์จะหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละที่มันใช้ AI ขับแล้วก็ขับเองได้นะครับ แล้วก็เรียนรู้ตามเขาเรียกว่าตามคนขี่ไป อันนี้จะเป็นโมโตรอย2โมโตรอย2นะครับ เห็นไหม จะมีหลายๆอย่างนะเดี๋ยวผมเร็วๆนะครับ อันนี้รุ่นอะไรเอ่ยหน้ามัน TW เลย อะไรเอ่ย XTW 2ก็ TW เหรอน่าจะ TW นะผมอาจจะไม่ได้ทราบละเอียดนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าอันนี้คือเป็นอุ้ยนี่โคตรสวยเลยอะ โอ้โห โคตรหล่อ ซูวีนะครับอาจจะเงียบๆหน่อยวันนี้เขาถ่ายแล้วก็เร็วๆนะครับโอ้โหอันนี้ดูมีความเป็น ไอ้นี่มากโอ้โหดูรถเนี่ย โคตรเท่ โคตรเท่ สั้นๆว่าเท่มาก แล้วก็นี่ อย่างพวกรถ cruiser ใหญ่ๆ อย่างนี้นะครับ นี่ยามาฮ่าก็มีในอดีต cruiser คันแรกที่ผมได้ขี่ยามาฮ่าก็คือ Dragstar นะครับ ขี่โคตรมันผมชอบมากในสมัยก่อนนะครับ อันนี้ก็รถของ Valentino Rossi นี่อันนี้ก็เป็น R1 อีกตัวนึงที่ผมชอบมากเพราะท่อออกท้ายนะครับ นี่เบาผมชอบความที่ R1 นะถ้ามีใครได้ขี่ก็จะรู้เลยว่า เบามากตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ นี่ R1 R1 นะครับ นี่ โกคาร์ทเขาก็มี โกคาร์ทก็มีนะครับ แบบนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ยามาฮ่าเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถโมเดลอะไรที่เราเห็นกันประจำแล้วโอ้นี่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  อันนี้คือ ยุคปัจจุบันนะครับ โอ้โห ดูเครื่องยนต์เนี่ย อนาคตจะเป็น V4 ละ แต่นี่คือปัจจุบันที่โอ้โหเครื่องมันเล็กมากเลยนะ เอาจริงมันดูเล็กมากเลยนะ ไม่น่าเชื่อเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะแรงได้ขนาดวิ่งได้ 300 กว่าได้ขนาดนั้นนะครับ กับเครื่องยนต์ MotoGP อันนี้คือรถแข่ง MotoGP จริงๆนะครับ นี่ โคตรสวยโคตรคลาสสิก อันนี้คือมอเตอร์ไซค์รุ่นแรกของ Yamaha นะครับ Yamaha YA1 ปี 1955 นะครับ โอ้โห ทรงแบบ SR ว่าสวยเลยนะ 1978 เจอ 1955 ไปนี่คือ timeless ที่แบบสวยแบบสวยตลอดกาลจริงๆ โอ้โห สวยมาก แล้วเมื่อกี้ผมแอบดูวิดีโอ present เขาบอกว่าณวันนั้นที่รุ่นนี้ออกมาคือ เป็นอะไรที่แบบ สะดุดตามาก เพราะสมัยนั้นมีค่ายรถทำมอเตอร์ไซค์ในญี่ปุ่นถึง 120 ค่ายนะครับ ณวันนั้นนะครับ แล้วก็ทุกค่ายทำเป็นสีดำหมด แต่ยามาฮ่าแหวกแนวด้วยเนี่ยเป็นสีแดง ออกแนวสีแดงลูกพลับครีมครีมตัดครีมมันดูลงตัวแล้วมันดูโดดเด่นที่สะดุดตาคือแนวคิดของยามาฮ่าคือแหวกแนวนะจากที่ทุกคนจะเป็นสีดำหมด เขาเอาแนวสีที่แบบ เออมอเตอร์ไซค์ทำไมต้องสีดำอะ <laughs> ออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำรถแข่งด้วย นี่ เห็นรถแข่งจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ คือจริงๆ ถ้าเราดูยามาฮ่าเนี่ยยามาฮ่า อยู่ในสังเวียนรถแข่งมาตั้งแต่ช่วงนั้นนะ เอาจริงตั้งแต่รุ่น YA1 นี่แหละ เราจะเห็นแบบพอถ้าดูใน วิดีโอ present นะ จะเห็นว่าเขาแข่งมาตลอดแล้วเรายามาฮ่าเนี่ย ได้ชื่อจากการแข่งขันเยอะมากๆ แล้วก็เนี่ยเริ่มทำเรือเนี่ย ถ้าดูไทม์ไลน์นะเห็นไหม1955 ปีเนี้ยเราครบรอบ 70 ปียามาฮ่าพอดีนะครับเนี่ยตั้งแต่ 1955 ตอนนี้ปี 2025 นะวันนี้ผมถ่ายอยู่เห็นไหม เนี่ยทำมอเตอร์ไซค์รุ่นแรกออกมา มีเครื่องเรือนะครับ เริ่มทำเรือจริงๆเนี่ย 1960 นะครับ สนใจเรื่องเรือ แล้วก็ นี่ทำกับโตโยต้านะครับ 1967 นะครับ โอ้โห ดูนะ สมัยนั้นนะครับ ก็ยามาฮ่าทำเครื่องให้กับโตโยต้านะครับ แม้กระทั่งเนี่ย อ่างว่ายน้ำนะครับ ยังมีเลยยามาฮ่าทำหมดนะครับ แล้วก็พวก ATV กิจกรรมรถกอล์ฟเครื่องยนต์ เครื่องตัดหญ้า เครื่องทำสวนทำนารวมถึงโดรนเกษตรกรรมนะครับ แล้วก็เจ็ตสกีมีหมดจักรยานไฟฟ้านะครับวีลแชร์ที่เมื่อกี้เราพาไปดู ยันมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์นี่มีมานานละปี 2000 นี่จนสิ้นสุดที่ไทม์ไลน์ที่ปี 2000 นี่ อันนี้ Snowmobile หรือเปล่าเนี่ย <laughs> Snowmobile นะครับ โอ้โห 1968 นะครับ 1968 ดูทรงในคลาสสิกยิ่งนัก ออกมาดูโซนนี้ โอ้โห โซนนี้มันใช้คำว่า คูราสิกขุมากๆ เฮ้ย โคตรหล่อ นี่คือ RD 56 นะครับ ผมอาจจะไม่แม่นนะ ปี 1965 นะ โอ้โหทรงสวยมาก เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยยามาฮ่าบินไปแข่งที่ Isle of Man ที่อังกฤษเลยนะ สมัยนั้นยังไม่มี MotoGP นะ รู้สึกว่าลีกที่ใหญ่ที่สุดก็คือจะเป็น Isle of Man ตอนนั้นนะครับ ยามาฮ่าก็ส่งลงแข่งแล้วก็ได้แชมป์มาเช่นกันนะครับ ก็เลยตั้งแต่นั้นมายามาฮ่าก็เลยเหมือนได้ชื่อการแบบในวงการมอเตอร์สปอร์ต ก็จริงก็ถึงทุกวันนี้นะ อย่างใน MotoGP เราก็ยังเห็นยามาฮ่าได้แบบยังโลดแล่นอยู่ในวงการการแข่งขัน racing อยู่นะครับ ซึ่งยามาฮ่าอยู่มานานตั้งแต่รุ่นคุณปู่อย่าง YA1 ละแล้วก็นี่รถแข่งมาเรื่อยๆ อันนี้จะเป็น YZR 750 นะครับ ปี 1978 ทรงนี้มันได้นะ จริงๆมันทรงมันคือทรงที่แบบ timeless มากๆเลยนะ นี่ถอด fairing ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ โอ้โหทำเป็นเล่นไปหล่อมากโอ้โห ขัดแห้งตั้งแต่ในอดีตนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป เครื่องสองจังหวะนะครับคาร์บูเรเตอร์ โอ้โห นี่ เป็นไง จนมานี่ อันนี้จะเป็น YZR 350 นะครับ 1975 เป็น โอ้โห หล่อเว้ย ทรงก็แบบเนี่ยโหดูเนี่ย เราเห็นยามาฮ่าสีเหลืองดำงี้คือบอกว่าเป็นสีใหม่ นี่คือสีตั้งแต่ในรถแข่งในอดีตเลยนะ นี่คือรถแข่งจริงๆของยามาฮ่าเลยนะครับ เนี่ยที่เป็นไทม์ไลน์มาเรื่อยๆนะครับเนี่ย YZR 500 นะครับ ปี 1978 เช่นกัน ก็อย่างที่บอกมีเครื่อง 750 350 500 มีหมดนะครับ แล้วก็มานี่ RF 302 นะครับ ปี 1969 โอ้โห คันเล็กนะ อันนี้จะเป็นพวก เป็นช่วง MotoGP ยุคบุกเบิกและยุคแรกๆนะ ตอนนั้นยังไม่ได้ชื่อ MotoGP นะ YZR 500 1983 ดูทรงเนี่ย ทรงแบบ อันนี้จะดูมาดูเหมือนรุ่นใหม่ใช่ไหมแต่เป็นเครื่อง 500 2 จังหวะนะครับ แล้วก็นี่จะเป็น YZF 750 คันสังเกตว่าจะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้จะมีความเป็นนี่เห็นนะเฟรม Delta Box นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ Yamaha เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ Yamaha ทำมาแล้วใช้เป็นยุคแรกๆเลยนะครับ เฟรมอลูมิเนียมโอ้นี่ M1 นะครับ <laughs> ลอสซี่รถลอสซี่นะครับ นี่คือ Yamaha M1 นะครับ YZR M1 รถ MotoGP นะครับ ของ Valentino Rossi มืดจังตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ประมาณนี้นะครับ เราม้วนมาดูในส่วนตรงนี้ นี่ และจักรยานเนี่ย จักรยานยนต์เนี่ยไม่ได้มีแค่แบบเป็นจักรยานใหญ่ เขาทำอย่างเนี้ยในปี 1977 เห็นไหม S50 นะครับ ทำเป็นเนี่ยเป็นรถแบบแนวเป็นรถป๊อปแม่บ้านนะครับให้แบบใครใช้ก็ได้นะครับ ในยุคนั้นเนี่ยคือเขาออกแบบมาให้สุภาพสตรีใช้เลยเห็นไหมนี่คือต้นแบบของรถที่ ไม่ต้องเหวี่ยงขาขึ้นจากด้านหลังนะครับ ใส่กระโปรงก็ขี่ได้นะในวิดีโอ present นี่คือเขาบอกออกแบบมาให้ผู้หญิงขี่เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเหวี่ยงขาขึ้น อย่างทรงนี้เห็นนะอย่างเงี้ยยังก็ต้องเหวี่ยงขาโหแต่ทรงที่โคตรเท่เลยถังน้ำมันอยู่ไหนวะเนี่ย แล้วก็ คันนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นออกแนวรถป๊อปนะครับ แล้วก็โอ้นี่คุ้นเคยกันกับ T-Max 500 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้คำว่าเป็น King CVT ของ Yamaha ที่พัฒนาออกมาเลย ใครเคยขับก็จะรู้ว่า Yamaha ถ้าพูดถึงสกูตเตอร์ที่เป็น CVT Yamaha ผมว่าระบบการขับเคลื่อนเขาคือ ตำนานเขาคือตำนานนะครับ ที่ยังขายที่ยังขับได้อยู่ตอนนี้นะครับ นี่โอ้โห นี่ก็ทรงออกแนวรถ วิบากนะครับ ผมไม่ค่อยแม่นสายนี้นะ แต่ก็พามาชมแล้วกัน เดี๋ยวน่าจะต้องรีบไปอีกไม่กี่นาทีละ RD 5205 นะครับ 250เหรอ ทรงนี้ก็สวยนะ ทรงนี้ก็สวยนะ แล้วก็ อันนี้ก็ โอ้โห เฮ้ย <laughs> ทำเป็นเล่นไปนะครับ Double Overhead Camshaft นะครับ 8 วาล์ว 500 cc นะครับ เอาง่ายใช้คำว่าเครื่องสูบละ 4 วาล์วแล้วเป็นแคมคู่มาตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะ โอ้โหทำเป็นเล่นไป แล้วก็นี่ก็คงคลาสสิกอยู่ XS1 นะครับ XS1 ปี 1970 โอ้โหทรงคลาสสิกแบบ โคตรคลาสสิกต้องดัมเบรกด้วยนะ ดัมเบรกนี่คือแบบ รถคลาสสิกมันต้องอย่างนี้นี่แหละ โอ้โห เราไปดูด้านในกันต่อนะครับ ดูเนี่ยโอ้โหดี ไล่ไม่หมดนะครับ ดูนะสุดตารางนะครับไทม์ไลน์ว่ายามาฮ่าทำผลิตภัณฑ์อะไรมากมาบ้างนะครับ นี่ตอนนี้อัปเดตถึงแค่ปี 2022 เอง โอ้โห เครื่องลงเครื่องเรือมอเตอร์ไซค์กี่รุ่นอะไรพวกนี้แบบ เต็มไปหมดนะครับ เรืออะไรเต็มไปหมดโอ้โหนู่นเนี่ย แต่ <laughs> มอเตอร์ไซค์นี่ออกเยอะมาก ออกกันแบบทุกปีปีละหลายรุ่นนะครับ ถ้าเราดูมาตั้งแต่ 1955 เมื่อ 70 ปีที่แล้ว 70 ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเรือต่อ เครื่องเรืออ๋อนี่ไงเขาจะแบ่งอ๋อแบ่งเขาแบ่ง time zone เลยตรงนี้ นี่ปี 60 60 จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นี่เครื่องเรือ product ยุค 60 นะครับ ยุค 70 ที่ผมเมื่อกี้พามาชมละ จะเป็นพวกสกูตเตอร์เล็กอะไรก็ว่านไปรถสำหรับใช้งานบนท้องถนน แล้วก็มีแบ่งเป็น 68 นะครับ 68 ก็จะเป็นประมาณนี้ Snowmobile รถ3ล้อ ATV โดรนโดรนสำหรับ เขาเรียกว่า โดรนนะครับ อันนี้อย่าลืมว่าโดรนเราได้ยินคำว่าโดรนเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะ แต่ยามาฮ่าผลิตนะเขาเรียกว่าโดรนเนี่ยว่าเฮลิคอปเตอร์เหรอ <laughs> สำหรับเกษตรกรรมนะครับ เอาไว้ไล่หญ้าฉีดหญ้าฉีดยาอะไรก็ว่านไปนะ โดยที่เราไม่ต้องใช้คนเราบังคับจากด้านล่างไป นี่คือสิ่งที่ยามาฮ่าคิดตั้งแต่วันนั้น 1968 นะครับ ย้ำว่า 1968 นะครับ รวมถึงวีลแชร์ไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็ 1968 นะครับ รวมถึงจักรยานนี่ไงที่ผมบอกอะจักรยานไฟฟ้า นี่ตั้งแต่ปีอันนี้ 1993 นะครับ เห็นนะ จักรยานไฟฟ้านะครับทำเป็นเล่นไปยามาฮ่ามีตั้งแต่วันนั้นเลยนะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็น เรือนะครับ เรือยืนเรือโอ้โหทรงทำไมเรือทรงแปลกๆเพิ่งเคยเห็นนะทรงนี้ เท่ดีเว้ย แล้วก็พวกเรือไฟเบอร์กลาสพวกนี้นี่ อันนี้คือปี 60หมดนะปี 60หมดนะครับ ปี 60หมด รวมถึงนี่ที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วคือ ยามาฮ่าถ้าเราเห็นจริงๆอะในวงการ F1 อะ เราเห็นรถแข่ง F1 อะ ในอดีตในหลายๆรุ่นเนี่ยถ้าเรามาทั้งเนี่ยยามาฮ่าทำเครื่องยนต์ F1 เยอะมากๆนะครับ นี่นี่เห็นนะดูเครื่องยนต์เนี่ย ผมนึกบอกว่ายามาฮ่ามีโน้ตฮาวในการเริ่มทำเครื่องยนต์แบบ คือผมว่านี่คือความเก่งของยามาฮ่าอย่างหนึ่งแล้วใช้ทำเรื่องการทำเครื่องยนต์เก่งนะครับ โห12 สูบนะเนี่ยนี่ ตั้งแต่ปี 1989 นะครับ นี่กี่เครื่องเนาะมาเรื่อยๆนะครับ 1993เอาอยากบอกว่าเครื่องที่เราเห็นอยู่นี้คือเครื่อง 12 สูบนะครับ V12 1992 นะครับ โอ้โหแล้วดูเนี่ยอะไรเนี่ย นี่อ๋อก็ยังเป็นมีเครื่องต่อมาเรื่อยๆนี่ 1997 แล้วนะครับ สังเกตว่าพอ 1997 เครื่องจะเล็กลง เล็กมากเลยนะ เล็กมากเลย 10 สูบ V10 V10 นะครับ นี่จะเป็นเครื่อง Toyota 2TG ปี 1970 นะครับ เมื่อกี้ 1968 แล้ว เมื่อกี้ผมแวบไปเครื่องยนต์อัน 1969 นี่พวกเครื่องตัดหญ้า เครื่องพ่นยา เครื่องอะไรยามาฮ่ามีหมดนะครับ รวมถึงรถกอล์ฟไฟฟ้านะครับยามาฮ่าก็มี 1990 ในช่วงยุคทองของมอเตอร์ไซค์เลยก็ว่าได้ ก็จะมีพวกอย่างนี้ใช่ไหมรถทรงออกแนววิบากจะบอกว่าในรายการสังเวียนรถวิบากเนี่ย ยามาฮ่าก็ส่งแข่งมาตลอดนะครับ แล้วก็มีหลายรางวัลที่แบบสร้างชื่อมามากมายนะครับ แล้วก็นี่ก็รถสปอร์ตนะครับ โอ้โห ทรงแบบใช่แหละ คลาสสิกมากๆ คลาสสิกยิ่งนักนะครับ แล้วก็มานี่ ผมไม่ค่อยทันนะรุ่นพวกนี้ <laughs> นี่ก็ XJ นะครับ 750e โอ้โห ผมทันแค่ XJR นะครับ แต่ XJ เนี่ย XJ 750 ตัวนี้ยังไม่ทันนะครับคาร์บูเรเตอร์อู้แต่ทรงมันได้เลยนะ ทรงมันสวยมาก นี่ เฮ้ย ใครบอก R7 มีมานานแล้ว อันนี้ R7 แล้ว <laughs> เออ นี่เป็นไง อันนี้ผมไม่แม่นจริงๆ ใครทราบบอกผมที โอ้แต่ยางนี่แบทแลกรุ่นใหม่แล้วนะ มีความเป็น R1 แบบ แต่ไม่ใช่ R1 นะครับ คือ Yamaha R7 นี่ก็ FZR นะครับ Genesis ไฟคู่คลาสสิกยิ่งนัก แล้วก็ FZ 750นี่ไง อันเนี้ยนี่แหละ ตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวที่ใส่ 20 วาล์วรุ่นแรกของโลกนะครับ ก่อนที่จะใส่ใน Yamaha R1 นะครับ นี่ไง นี่ สังเกตเครื่องยนต์เขาจะนอนนอนมาข้างหน้าเนี่ยนะฮะอันนี้คือใช้เมื่อแต่วันนั้นเลยนะครับ ไม่ได้ตั้งตรงมาก เพื่อกระจายจุดศูนย์ถ่วงนะครับ ตั้งแต่ในวันนั้น 1985 นะครับ นี่ก็โห 19665 นะครับ ผมไม่มีเวลามานั่งอ่านแล้วสรุปให้ฟังนะครับ แต่ที่แน่คือ สองคันนี้คือรุ่นเดียวกันนะครับ แต่อันนี้คือโมเดลดูไม้เหมือนเอามา restore ใหม่หรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวเก่านะครับ มาเก็บ แต่สภาพโคตรดีเลย ถ้าวันนั้นผมว่าวันนั้นมันก็คงโคตรหล่อเลยนะเพราะตรงนี้มันก็ยังหล่ออยู่แล้ว <laughs> มันก็ยังหล่ออยู่เลยนะครับ มีความแบบเป็น garage ตรงนี้ด้วย อันนี้จะเป็นโมเดลใหม่ละ XSR 900 นะครับ แล้วก็ในส่วนของรถวิบากโซนนี้จะเป็นรถวิบาก ก็ประมาณนี้นะทึบๆเนี่ยผมปรับแสงนิดนึง นี่ก็รถแบบวิบากเลยนะครับ YZ 500 FM นะครับ ปี 2001น่าขี่ว่ะเหมือนทรงดาก้านี่ก็มีนะครับ นี่ไง Super Tenere นะครับ1991 1991 นะครับ แล้วก็นี่พวกรถแบบแนว อันนี้จะเป็นพวก 125 นะครับ 19 ช่วงประมาณปี 80 นะ 19887 อะไรประมาณนี้นะครับ โดยประมาณ นี่คือพวกรถที่เขาบอกว่าใช้แข่งนะ รถแข่งในสมัยนั้นเลย ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ อันนี้มุมหนึ่งเมื่อกี้ลืมเก็บ YZ 250นะครับ อันนี้จะเป็น ผมไม่ค่อยแม่นนะ ใครรู้บอกเมนข้างใต้ทีเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้เรามาดูแบบเร่งด่วนมากๆเลย ผมเพิ่งลงเครื่องมาเมื่อเช้านะครับ นั่งเครื่องมาเมื่อคืน ลงเครื่องมาเมื่อเช้า แล้วก็มาเข้าที่นี่เลย เพราะว่าโปรแกรมรอบนี้ยามาฮ่าพากันมา พามาชมแบบหลายๆอย่างที่ค่อนข้างแบบว่า exclusive มากๆสำหรับงานสื่อประเทศไทยนะอย่าว่าแต่สื่อเมืองนอกยังไม่ค่อยได้มีโอกาสมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ exclusive มากๆเลยนะครับ รถในอดีตของยามาฮ่านี่สวยทุกรุ่นเลยนะ ผมว่าทรงช่วงประมาณนั้นนะ6070มันแบบ มันสวยอะมันสวยตลอดกาลนะครับ มันสวยตลอดกาลจริงๆ ที่ผมบอกตั้งแต่แรกอะ
ผมต้องพาไปดู
Challenging the Clock นะครับ นี่คือเอาง่าย Yamaha ที่เล่ามาแต่แรกเนี่ย Yamaha เขาลงแข่งในส่งสังเวียนต่างๆ แบบเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Road Racing รวมถึง Off Road Racing นะครับ นู่นเนี่ยเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ 1955 นะครับ จุดเริ่มต้นของ Yamaha มอเตอร์ไซค์นะครับ เอาว่า 1955 Yamaha ก็เอาเจ้า YA1 นะครับ ไปลงแข่งเลยแล้วก็ได้แชมป์มาเลยนะครับ <laughs> เนี่ยตั้งแต่วันนั้นนะครับ แล้วก็เนี่ยลงแข่งลงแข่งลงแข่งมาเรื่อยๆนะครับ แข่ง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 แรก ๆ จะเริ่มด้วยทางเขาเรียกว่า road racing ก่อน เพราะว่าทางดินยังไม่มี ทางดินจริงๆ จะเริ่มมาแข่งจริงนะนี่จะเป็น 1963 นะครับเนี่ยเริ่มแข่งอ่ะปีที่ 2 ก็ได้แชมป์เลย ได้แชมป์ที่ 1 เลยนะครับ แต่ทางดำเนี่ย road racing นี่คือโอ้โหโพเดียมแบบมีเต็ม แชมป์นี่เยอะมาก นี่คือทำเนียบแชมป์มาเรื่อยๆนะครับโอ้โหเยอะมากเลยแบบมันดูรายละเอียดไม่หมดนะครับ แต่ก็พามาชมประมาณแบบเร่งด่วนแล้วกัน นี่จนถึงเหมือนตรงนี้เขาจะอัปเดตแค่ 2022 นะครับ ก็ถือว่าเร็วนะ เพราะปัจจุบันตอนนี้เรา 2025 ก็ 2025 นะครับ ก็ช้ากว่าไม่กี่ปี ซึ่งเห็นไหมเนี่ย MotoGP อะไรล่าสุดหลังๆ ก็จะเป็น MotoGP เป็นซูซูกะอะไรก็เต็มไปหมดนะ คือไม่ได้แบบมีรายการใหญ่อย่างเดียว คือมีหลายๆอย่างแบบเยอะมากๆ เยอะมากๆนะครับโอ้โหเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็พามาชมนะครับ กับ Communication Plaza Yamaha นะครับ คือจริงๆก็เรียกว่าเป็นสำนักงานใหญ่ได้ เพราะว่าอยู่ใน area เดียวกันที่ตรงนี้จะเป็นโซนเหมือน museum ที่เราสามารถมาดูได้นะครับ Timeless Timeline ของ Yamaha ว่าแบบทำจักรยานยนต์อะไรบ้าง แล้วก็มี Product อะไรบ้าง แต่หลักๆ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นจักรยานยนต์แหละ และอย่างที่บอกว่า Yamaha เน้นย้ำทำเรื่องตัวจักรยานยนต์มาก แต่ในวงการสี่ล้อไม่ใช่ไม่ทำเขาอยู่เป็นเขาเรียกในฝ่ายเครื่องยนต์ที่ทำกันเนี่ยแบบ จริงจังยันเป็นเครื่องของ F1 เลยทีเดียว วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับ กับการพาชมสุด Exclusive ต้องขอขอบคุณทางไทยยามาฮ่ามาก ๆ ที่ทำให้ผมมีโอกาสได้พามาชม ทุกคนชมกันแบบนี้นะครับ อาจจะถ้าเกิดข้อมูลอะไรผิดพลาดหรือว่าอะไรเร่งด่วนอาจจะต้องขออภัยด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้เรามีเวลาค่อนข้างจำกัดนะ ก็ตอนแรกคิดว่าจะถ่ายไม่เสร็จนะแต่นี่ถ่ายเสร็จละ <laughs> เดี๋ยวเขาจะเรียกขึ้นรถพอดี วันนี้เรื่องราวโดยประมาณยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ